ครับก็สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับช่างหนุ่มอีกเช่นเคยครับ ก็วันนี้เราอยู่ที่ร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้าครับ วันนี้เราจะมารับชมการซ่อมแอร์ของ mazda ซี เอ็กซ์ สาม ครับ ปี สองพันสิบหก ครับ รถคันนี้ลูกค้าแจ้งว่าก่อนหน้านี้ได้ไปเปลี่ยนแผงรังผึ้งแอร์มาแล้วครับ ที่ศูนย์บริการของ Mazda ครับ แต่ว่าก็ใช้ได้ไม่กี่เดือนครับ มันก็กลับมาร้อนอีก ก็ขับเข้ามาหาเราครับ เราก็ตรวจเช็คเบื้องต้นแล้วน้ำยาก็รั่วออกอีกครับ น้ำยาเหลือน้อยมาก ตอนนี้เราปล่อยน้ำยาที่เหลือออกหมดแล้วครับ ก็คาดว่าตู้แอร์น่าจะรั่วครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้ตู้แอร์มักจะเริ่มที่จะรั่วกันบ่อยครับ mazda ซี เอ็กซ์ สาม ครับ ก็เดี๋ยวเราจะถอดรื้อตู้แอร์ออกมาเช็คดูครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนในการซ่อมเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับ ครับขั้นตอนการถอดรื้อตู้แอร์ครับ เดี๋ยวเราจะขยับคอนโซลชิ้นกลางครับ แล้วก็ถอดเก๊ะออกครับ เราจะดึงตู้แอร์ออกมาบริเวณข้างๆเนี่ยครับ ก็ทางนั้นเราก็จะใช้วิธีถอดแบบไม่ยกคอนโซลครับ เพื่อประหยัดเวลาให้ลูกค้าครับครับนี่คือ กล่อง blower air ครับ เดี๋ยวเราจะถอดออกมาแยกออกมาก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะดึงตู้แอร์ที่อยู่บริเวณตรงกลางเนี่ยครับ เปลือกสีขาวเนี่ยครับ ดึงออกมาเช็คครับ เช็คสภาพดูครับครับขั้นตอนการถอดบริเวณภายนอกก็จะมีท่อฮีเตอร์เนี่ยครับ ท่อยางน้ำร้อนเข้าในตู้ครับสองท่อแล้วก็มีแป๊บจุดเชื่อมต่อเข้าตู้แอร์ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ครับก็มาดูสภาพตู้แอร์ครับหลังจากที่เราถอดออกมาแล้วครับ นี่คือบริเวณที่ตู้แอร์รั่วซึมครับ จะเห็นได้ว่ามี คราบ น้ำยาแอร์ครับสีเขียวๆนะครับ อยู่บริเวณนี้ครับ ค่อนข้างเยอะครับนี่ครับ ก็ตู้แอร์รั่วแน่นอนครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนตู้แอร์ใหม่ให้ลูกค้าครับ ครับขั้นตอนในการล้างเปลือกตู้แอร์ให้ลูกค้าครับ ครับก็มีเพิ่มเติมครับลูกค้าแจ้งว่าเวลาคอมแอร์ตัดต่อมีเสียงดังครับ ก็คาดว่าชุดหน้าคลัตช์คอมแอร์จะเสื่อมสภาพครับก็เดี๋ยวเราจะถอด หน้าคลัตช์คอมแอร์ออกมาเปลี่ยนใหม่ให้ลูกค้าด้วยครับจะได้ทำไปทีเดียวพร้อมกัน ครับก็มาดูอะไหล่ที่เราจะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าครับ ก็นี่คือตู้แอร์ครับก็เป็นอะไหล่แท้ศูนย์ครับ ก็จบแน่นอนครับเป็นของ ติดรถมาจากศูนย์ครับ ครับ ส่วนนี้คือชุดคลัตช์คอมแอร์ครับก็เสื่อมสภาพครับ เราก็เลยแนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนมาเลยทีเดียวครับ นี่คือ Expansion Valve ครับก็เป็นอะไหล่แท้เหมือนกันครับ ฟูจิครับ นี่คือฟิลเตอร์กรองแอร์ครับก็เป็นอะไหล่แท้เหมือนกันครับมาสด้าครับ เดี๋ยวทั้งหมดนี้เราจะทำการ เปลี่ยนเข้ามาในรถให้ลูกค้าครับ ขั้นตอนการถอดคอมแอร์ออกมาเปลี่ยนชุดหน้าคลัตช์คอมครับ ก็ขั้นตอนการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอม ที่เสื่อมสภาพครับ ก็อยู่ในช่วงขั้นตอนการใส่ตู้แอร์กลับคืนครับ ครับก็ใส่เข้าสู่ตำแหน่งเดิมเรียบร้อยครับ ขั้นตอนการ ใส่ ภายนอกรถครับ คอมเพรสเซอร์แอร์แล้วก็ใส่กลับคืนสู่ตำแหน่งเดิมเรียบร้อยครับ ครับก็มาดูความเรียบร้อยครับหลังจากที่เราประกอบตู้แอร์เข้าไปแล้วก็ ตอนนี้น้ำยาแอร์แล้วก็เติมเต็มแล้วครับ ตอนนี้สตาร์ทเครื่องปกติครับ test ระบบอยู่ก็มาดูค่าเกจครับ ค่าเกจฝั่ง low ก็ประมาณ สามสิบครับตอนนี้แอร์ตัดอยู่นะครับ ก็ถือว่าเย็นครับ ฝั่ง high pressure ก็ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับ ถือว่าระบายก็ดีเยี่ยมครับ ดูท่อแอร์ครับ เย็นครับ ก็มีปั่นตลอดครับ ตอนนี้แอร์ตัดอยู่นะครับ มาดูอุณหภูมิหน้าช่องแอร์ครับ ก็ตอนนี้ เจ็ดจุดแปด ครับก็ลดลงต่อเนื่องครับ มาดูงานประกอบภายในครับ นี่ครับ งานประกอบเราก็ประกอบเข้าตำแหน่งเดิมทุกจุดครับ ครับ ครับก็เรียบร้อยครับจบไปอีกหนึ่งคันครับ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ปี สองพันสิบหก ครับ ถอดหรือเปลี่ยนตู้แอร์ใหม่ครับ เนื่องจากตู้แอร์เดิมเสื่อมสภาพรั่วซึมครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้าโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ ห้า ครับ ท่านใดมีปัญหาเรื่องแอร์รถยนต์สามารถโทรมาสอบถามเบื้องต้นได้ครับ หรือว่าจะนำรถเข้ามาเช็คที่ร้านได้เลยครับร้านเราก็จะอยู่ ตรงข้ามกับโรงเรียน ลาดปลาเค้าพิทยาคมครับ ก็วันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม